แบบอุ๊ยตกใจมันคืออะไรอ่ะ
เมาส์ตัวนี้จะหมุนตลอดเวลาและอีกข้างนึงเธอต้องคอยหลบให้ได้
โอ้โหมันยากอะ
จูจ้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel เอาละค่ะและในวันนี้นะคะเรากลับมาเจอกันกับซื้อมาเพื่อค่ะ ซื้อมาเพื่อ ซื้อมาเพื่อชิ้นที่หนึ่งนะคะอัญเชิญค่ะ นี่ เฮ้ยเราหายจากกล้องไปเลยชิ้นที่หนึ่งนะคะเฮ้ยทำไมวันนี้มันเบาจังอะเฮ้ยมีคนติดตามผลด้วยนะเนี่ยนี่คือคนสั่งของใช่ปะ <laughs> รีบยืนขึ้นมาเลยนะคะเต้นเต้นเต้น ฮะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะเราอยู่กับเจนเจนกระทะเหรอคะกระทะที่มีรูเฮ้ยรูแบบนี้เราคุ้นมากเราคุ้นมากเหมือนเราเห็นบนมือถือเราอยู่บ่อยๆ นี่ไงมือถือเราหายอีกแล้วเราก็ว่า
ซอฟเรามีอุปกรณ์มาช่วย
พวกคุณ พวกคุณใช่ไหมเนี่ย
มีอุปกรณ์มาช่วยเทเด
เนี่ยทุกคนเธอเชื่อป้าก่อนถ่ายคลิปเมื่อกี้เราคุยกันนะเธอเธอเธอเห็นโทรศัพท์เราป้าเราหาโทรศัพท์เราไม่เจอแล้วนี่ก็คุยเรื่องอื่นไม่สนใจเว้ยเราก็เออคงยุ่งยุ่งกันแหละอีกแล้วเหรอทีมงานเราน่ากลัวนะข้าวของส่วนตัวฉันไม่ปลอดภัยในมือพวกคุณเลยเนี่ย
อย่างบอกเราลืมบีฟชาร์ปไว้ให้ใส่ไปให้เลย
อ๋อ
ไม่เป็นไร
นี่คือคนบลีฟ <laughs> นี่คือเคสโทรศัพท์ เหรอคะซื้อมาถูกรุ่นใช่ปะ
อ้าว
แต่ว่าขนาดไซส์เลนส์กล้องมันไม่เท่ากันนะ
อ้าว
มันไม่น่าจะมีไซส์หน้าตาแบบนี้อีกแล้วนะ
นี่สำหรับ iPhone รุ่นก่อนหน้านี้เปล่าอันเนี้ย iPhone สิบสอง X Pro เลยนะ X X X สิบสอง Pro เฮ้ยจำชื่อรุ่นไม่ได้นี่มันใส่ไม่ได้อะอ้าว
อ้าว อ้าว
อ้าวฟิล์มฟิล์มหลุดเนี่ยซื้อมาเพื่อจริงๆด้วยซื้อมาผิดรุ่นใส่ไม่ได้
อ้าว
<laughs> ซื้อมาทำไมจริงๆด้วยเนี่ยเฮ้ยนี่ฉันเจอประโยชน์แล้วใครบ้านที่มีเตาถ่านเตาอะไรอย่างเงี้ยพัด ทุกคนดูนี่ เห็นไหมมันมีลม
อย่างนี้ต้องให้ยาดมนะซอฟ
อ๋อเป็นลมใช่ไหมเธอมันไรประโยชน์ขึ้นมาทันทีจริงๆอะ <laughs> ดูใส่มือถือเราไม่ได้อะเราไม่สามารถสาธิตต่อได้นะออกปะให้ทุกคนลองนึกภาพตามว่ามันมีมือถือติดอยู่จริงๆแล้วกันนะคะแล้วก็จะสามารถแบบเครียดถืออย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็แค่แบบฮัลโหลสวัสดีค่ะมาส่งอาหารเหรอคะวางหน้าบ้านได้เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะสามารถแบบมีความโบกโชยชัยหรือเป็นการเซลฟี่ได้ด้วยนี่ไง เฮ้ยเจ๋งอันนี้คือมโนว่าถ้ามีมือถือนะก็คืออันนี้มันก็จะเป็นแบบเลนส์กล้องหลังใช่ปะซึ่งมันจะถ่ายชัดกว่ากล้องหน้าแล้วประเด็นคือกล้องหลังส่วนใหญ่เวลาเราถ่ายอย่างเงี้ยคือมันใกล้หน้าเกินไปการมีสิ่งนี้ค่ะเป็นเซลฟี่ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยดูสิเฮ้ยทำไมไม่ซื้อมาให้ถูกไซส์ถูกรุ่นนะฉันอยากถ่ายเซลฟี่ด้วยกระทะอ่ะมันเป็นพลาสติกนะคะพลาสติกทั้งชิ้นเลยอืม นั่นแหละค่ะและนี่ก็คือซื้อมาเพื่อชิ้นที่หนึ่งค่ะ เย้ ซื้อมาเพื่อ เจนเจน ชิ้นที่สองสักพักหนึ่งก็คือกระเป๋าตังเราหายใช่ไหมคะ จะเดินชิ้นที่สองนะคะ เราอยู่กับ ฮะ ฮะเฮ้ยหน้าคุ้นๆเหมือนเคยมาแล้วป่ะวะอุ๊ยหมู มันเหมือนไอ้นี่เลยอะกล้องถ่ายรูปสำหรับเด็กแต่ไม่ใช่เพราะว่าข้างหลังไม่มีจอนะเอ๊ะ
แต่เป็นกล้องที่ไม่มีไม่มีฟังก์ชันกล้อง
ฮะ กล้องที่ไม่มีฟังก์ชันกล้องคืออะไรทุกคนเฮ้ยแต่เราเคยเห็นกล้องสำหรับเด็กอะหน้าตาคล้ายอย่างนี้เลยแต่ว่าข้างหลังมันควรจะ supposed to เอ่อ have some screen อะไอ้นี่มันไม่มีอะมันมีแต่ลังถ่านซึ่งใส่ถ่านมาแล้วใช่ไหมคะ เฮ้ย ไม่ใช่ลังถ่านเป็นน้ำโอ้ยมันเป็น bubble เหรออ๋อแล้วเราก็กดมีปุ่มด้านหลังนะคะทุกคนเราจะลองกดนะหนึ่งสองสาม ฮะปล่อยนิ้วแล้ว มันยังอยู่เลย เลยฉันชอบเสียงเพลงตอนท้ายปะเคเทปเอ๊ะนั่นนี่เหนียว เสียงมันน่ารักจังเลยอ๋อมันคือการกดเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์เลยไม่ต้องกดค้างนะคะทุกคนกดเปิดปุ๊บ กดปิด โทษนะ มันเหมือนหมูพ่นขี้มูกอะเด้อ มันเหมือนแบบ หมูพ่นออกมาก็คือแค่นี้หรอ
แค่นี้แหละแต่มันดังอยู่นะตัวเนี้ย
หมายถึงเสียงมันอะเหรอ
หมายถึงหมายถึงว่าแบบเออเด็กๆเขาชอบซื้อไปเล่นกัน
เฮ้ยเฮ้ยเขย่าแล้วเยอะขึ้นเฮ้ยเฮ้ย Amazing เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเธอก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำอย่างนี้อ่ะ เอาแล้วโดนเลนกล้องเป็นอะไรไหมเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหมสำหรับใครที่เคยซื้อสิ่งนี้มาแล้วแบบหมูมันไม่พ่นเลยอะค่ะพี่นี่เลยค่ะ เฮ้ยมันพ่นแล้วอะเหมือนต้อง activate อะเหมือนแบบตื่นนอนตอนเช้าเราต้องแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงจะตื่นอะ เฮ้ยมันมันเป็นฟังก์ชันมันจริงๆเหรอเฮ้ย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 มันเป็นฟังก์ชันเหรอ เหมือนฉีดฆ่าเชื้ออะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่
อันนี้คือแบบโต๊ะอย่างเลอะเทอะเลย
โต๊ะอย่างเลอะเลย สวยอ่ะเสียดายน่าจะมีฟีเจอร์ปิดเสียงเพลงเนาะและนี่ก็คือกล้องหมูเป่าฟองค่ะ ซื้อมาเพื่อ ซื้อต่อมาชิ้นที่สาม
ซื้อต่อมาทีที่สามเลย
เออว่ะซื้อมาเพื่อ ซื้อต่อมาไม่เราพูดด้วยความมั่นใจ ซื้อ ซื้อมาเพื่อชิ้นต่อมาเออ ชิ้นนี้เราอยู่กับอะไรอ่ะ โอ้ยซื้อมาเพื่อจริงแต่ละชิ้นเด้เด้เด้ นเป็ดไหว้เจ้าเป็ดศาสตร์จีนทุกคนคือเป็ด
ใช่เป็ดย่างไงเป็ดสัตว์จีน
เป็ดศาสตร์จีนเฮ้ยน่ารักอะเราอ่านไม่ออกนะแต่เราเดาว่ามันคงเป็น wording ที่แบบอารมณ์ล้อเลียนกับเป็ดปักกิ่งเป็ดย่างอันนี้เราแกะก่อนเธอเดินเฮ้ยน้องน้องซิงเงี้ยแก่แล้วน้องตาเป็นกากบาทอะน้องซีแล้วอะแล้วข้างในก็มีใบสูติบัตรเหรอคะอ๋อ manual manual คู่มือเฮ้ยเขาบอกว่าเวลาต้องซักน้องเนี่ยซักเสร็จแล้วให้ตากน้องเหมือนหน้าร้านภัตตาคารจีนเลย <laughs> ไม่ใช่ห้อยอย่างนี้นะต้องเอาคอน้องไปพาดกับ <laughs> นึกออกปะให้เป็นภัตตาคารจีนอะเฮ้ยมันมี something นะทุกคนมันมีซิปด้านหลังเหมือนเป็นการผ่าหลังมานะคะเราเปิดนะหนึ่งสองสาม เจนเจน ไส้เป็ดเหรอเราชอบกินไส้เป็ดนะแต่ว่าอันนี้คืออะไรอะกระเป๋าเหรอหุยแล้วผ้าก็เป็นลายน้องตาลายกันเป็นแถวเลยดูสิแล้วก็เปิดออกมา โอ้ยเป็นกระเป๋า shopping bag เฮ้ยน่ารักอะเอาไว้ไปจ่ายตลาดคือรู้เลยว่ามาจ่ายตลาดอะคือเหมือนมีมี trademark ของตัวเองว่านี่นะฉันมาซื้อฉันมาซื้อเป็ดซื้อห่านนะแล้วที่สำคัญคือตรงนี้เนี่ยเอาไว้ใส่เศษเหรียญได้นะนิดนึงแล้วก็แบบรูดซิปปิดแต่มันก็จะปิดไม่สนิทนะคะทุกคนมันจะมีความแบบติดเจ้าตัวปลายถุงเนี้ยแล้วในถุงมีอะไรอีกไหมคะอ๋อก็ไม่มีก็เป็นถุงทั่วไปใส่ของได้มากมายนะคะ เราเห็น label ป้ายเขียนว่า I love เอ็น เจ เอ็น เจ คืออะไร
ไนเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลแจ็คสันเลยแต่มันไมเคิล เกี่ยวอะไรกับเป็ดปักกิ่งด้วย เอ็น เจ นี่อะไรอ่ะนะจ๊ะ เอ็น เจ อ่ะ เอ็น เจ คืออะไรอ่ะ I love new จิ๋วเปล่า
อ๋อ ไม่รักไม่ต้องมาเจอ
แค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ขอดูคู่มือเลยได้ไหมคะ manual เนี่ย New Jersey น้องน้องมีเป็ดอีกหลายรุ่นน้องมีเป็ดอีกหลายรุ่นทุกคนมีเป็ด number one ด้วยนะทุกคนนี่มันวงการเป็ดปักกิ่งเหรอ เฮ้ยทุกคนดูดิน่ารักมากเลยอะมีวิธีแนะนำการใช้งานด้วยนะคะเขาบอกว่าโปรดพึงระลึกระหว่างใช้สิ่งนี้ค่ะมีสี่ข้อห้ามที่ห้ามจริงๆนะคะข้อที่หนึ่งค่ะห้ามรับประทานค่ะเออก็โอเคก็เข้าใจถึงแม้ว่าน้องจะหน้าตาเป็นเป็ดปักกิ่งนะคะแต่น้องก็กินไม่ได้ใช่ไหมคะต่อมาค่ะห้ามใช้เป็นอาวุธ <laughs> แล้วเป็นรูปบรูซลีถือน้องเป็ดปักกิ่งสองตัวกำลังเหวี่ยงอยู่ <laughs> เฮ้ยน่ารักมากเลยอะต่อมาค่ะห้ามใช้เป็นเครื่องป้องกันอ่าในรูปคือเป็นน้องเป็ดปักกิ่งที่มัดกับหัวแทนเป็นหมวกกันน็อกนะคะซึ่งก็แบบเอาจริงๆมันก็ obviously มันก็เห็นเห็นกันอยู่เนาะแต่อันที่ฮาที่สุดเลยนะในบรรดาสี่ข้อพึงระวังคืออันสุดท้ายค่ะเขาบอกว่าข้อที่สี่ห้ามให้อาหาร not feeding อ่ะ feeding อะไรอ่ะดูหน้าน้องอ่ะน้องแง่แก่ตรงนี้เลยว่ะ feeding อะไรน้องแล้วในรูปก็คือเป็นน้องนอนคอพับอยู่นะแล้วก็มีคนยืนยิ้มแบบว่าอ่ะให้ข้าวจ้า <laughs> ให้ข้าวจ้าอย่างเงี้ย
น้องเป็ดมีชื่อด้วยนะซอฟ
เป็ดมีชื่อด้วยเหรอน้องเป็ดมีชื่อว่า <laughs> คนตั้งขายก็คือครีเอทีฟมากเลยอะน้องเป็ดใบนี้นะคะ ชื่อว่ากระเป๋าฉันตายโดยปราศจากคนที่รักฉัน คือไม่มีคนรัก เจ้าเธอน้องมาแต่ฉันก็ยังอิ่มใจที่ฉันมีคนที่ฉันรัก น้องรักใครหรอ ดูหน้าน้องสิ แต่ texture ผิวน้องเนี่ยน่าจะกำลังอร่อยเลยนะว่าจริงๆโซ่น่ารักตั้งแต่ packaging ยันวิธีการสื่อสารภายในเลยนะ น่ารักทุกตรงเลยอะเอาละค่ะ และนี่ก็คือเป็ดปักกิ่งยิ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 งซื้อมาเพื่อ ซื้อมาเพื่อชิ้นต่อมานะคะ ถ้าทุกคนพร้อมดูกันต่อนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์กันนะคะว่าพร้อมแล้ว นี่เรามาถึงชิ้นที่สี่โอเคค่ะ มาเลย เฮ้ยเขามีบิวเสียงมาก่อนด้วยอะ โอ้ย <laughs> อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค ชิ้นที่สี่ ซื้อมาเพื่อเราอยู่กับ สิ่งนี้ค่ะ เฮ้ย เราคุ้นมากเหมือนเราเคยเห็นนะเราเห็นในเน็ตตัดก่อนหน้านี้เลยเร็วๆนี้เลย มันคือรูบิกแบบ ง่ายมั้ง รูบิกแบบง่ายมั้งอะเราเคยเห็นเขาโฆษณาขายเราบอกว่าเคยประสบปัญหาเล่นหน้าเก้าช่องแล้วยากเกินไปไหม นี่เลยเล่นแบบนี้เทนเขาบอกว่าไม่เล่นก็ได้หมุนเฉยๆก็ได้ แล้วมันหมุนได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ เฮ้ยเท่มากอะซึ่งข้างในมันจะเป็นการหมุนเล่นอย่างนี้ค่ะเราลองสลับให้ดูนะคะ มันจะเป็นรูบิกด้านสีอย่างเงี้ยค่ะ หน้าที่ก็คือแค่สลับสีให้ตรงกลับไปเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
มีรอยยิ้มอีกแล้วมีอะไรใช่ไหม
ไม่ก็ลองดูก่อนลองเล่นไปก่อน
นั่นก็มีรอยยิ้มใต้หน้ากากอีกแล้วมีอะไรใช่ไหมให้ฉันลองเล่นเหรอโอเคเอ๊ะ เฮ้ยอันนี้มีสีเขียวมาตรงนี้เฮ้ยเสร็จแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเสร็จแล้วจริงๆ
ซอฟยังไม่ได้หมุนให้มันเละเลย
เอ้าเมื่อกี้ไม่เละหรอ
เดี๋ยวเราเละให้
เมื่อกี้ฉันทำสองปื๊ดแล้วเสร็จเลยนะ
ก็ซอฟแก้ไปสองปื๊ดตอนเริ่มไง
ทำไมทุกคนดูไม่เชื่อใจเราเลยอะทุกคนถามว่าเราโกงเหรอ
อันนี้ยากขึ้น
อ้าว อะไรนะมองทะลุไปทางนั้นเหรอยากขึ้นจริงเปล่า เสร็จแล้ว <laughs> เอ้าก็มันเสร็จแล้วจริงๆอะเฮ้ยรู้สึกฉลาดอะ
เขาบอกว่าเป็นรูบิกที่สามารถชนะได้โดยการหมุนแค่สองครั้ง
อ๋องี้ฉันก็เป็นคนปกติทั่วไปชาร์ปลองไหมชาร์ปเคยลองไหมเดี๋ยวเราหมุนให้หมุนให้ นี่ ไม่ไม่ต่างหรอกก็อยู่ที่เดิมดูดิหมุนเลยก็อยู่ที่เดิม อ่ะ
ตอนนี้ก็สนุกแล้ว
ไม่ใช่ให้แก้ให้แก้ puzzle
ตอนแรกนึกว่าเป็น fidget อะ
คือมันเหมือนแบบว่าออกแบบมาเป็น two in one นะคะให้แบบสามารถ fidget ก็ได้แบบหมุนเฉยๆควงๆสนุกๆหรือว่าจะแก้สมการแก้โจทย์ก็ได้เฮ้ยได้แล้วเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเขาออกแบบมาได้ยังไงอะเหมือนเขาคิดมาแล้วว่าการดีไซน์ของของสิ่งนี้คือออกแบบให้คนที่ไม่มั่นใจในการเล่นรูบิกสามารถแก้มันได้ภายในสอง ปึ๊ดอะเหรอ
ใช่สองปึ๊ดเลยยังไงก็ยังไงก็ได้
โอเคค่ะและสิ่งนี้นะคะก็คือรูบิกแสนง่าย ซื้อมาเพื่อ ซื้อมาเพื่อชิ้นต่อมา เย้ ชิ้นนี้นะคะ เฮ้ยเบาอีกแล้วเบาทุกชิ้นเลยอะวันนี้ชิ้นนี้แบบอุ๊ยตกใจ ชิ้นนี้ก็อยู่กับเจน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 คืออะไรอะที่จูงหมาเหรอ เป็นอะไรอะเป็นเทเลทับบี้เหรอ มันคืออะไรอะมันหมุนได้ด้วยนะทุกคนออกกำลังกายเหรอเครื่องออกกำลังกายเหรออุ้ยหมุนแล้วมีไฟด้วย เนี่ยทุกคนมันหมุนได้อะ
ซอฟมาถูกทางแล้ว
สอยมะม่วง
เป็นเครื่องออกกำลังกายนี่แหละ
เครื่องออกกำลังกายเหรอ อุ้ยออกไงอะ
จริงๆถ้าเกิดจะเล่นตัวเนี้ยมันต้องเคลียร์ที่ก่อนแล้วมันต้องยืนเล่น
งั้นเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะ อ่ะทำยังไงเหรอ
เห็นห่วงใช่ไหม
เห็นห่วง
เป็นห่วง
君の虜になってしまえばきっと。
เล่นไง
วิธีเล่นมันคือเอาขาเข้าไป
เอาขาเข้าไป
เสร็จแล้วก็มันจะเป็นคล้ายๆกระโดดเชือกอะ โอ๊ย
<laughs> อ๋อประมาณอย่างนั้นนะเหรอ
เออมันมันคือประมาณนั้นใช่
เอาง่ายคือซอฟตัวนี้จะหมุนตลอดเวลาและอีกข้างนึงเธอต้องคอยหลบไม่ได้เหมือนเกมไอ้เนี่ยเกม
นี่ ใช่
Fall Guys อ่ะ
เออแบบนั้นแหละ
ไม่ใช่แบบนั้น
<laughs> เอ้าก็หมุนไง
เธอต้องกระโดดด้วย
แล้วเมื่อกี้มันก็หมุนนะก็ไม่เห็นต้องกระโดดเลยเนี่ย
ซอฟมันก็ไม่ได้ออกกำลังกาย <laughs> นี่มันได้เป็นแค่ของเล่นแมวดูดิดูเอ็ดดี้ดิ
เอ็ดดี้เอ็ดดี้สนใจ โอ้โหมันยากอะ โอ้
ซอฟ
ส้นเท้า ดีนะไม่โดนเอ็ดดี้อ่ะ
เออ
โอ้ดีนะไม่โดนเอ็ดดี้โอ้พระคุ้มครองเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ไม่เตือนแม่เลยแม่กำลังจะเจ็บอ่ะ แล้วมันก็อย่างนี้แล้วมันก็อย่างนี้ก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างโอ้โห
ใช่ โอ้ย
ยังไงอะฉันไม่อยากยอมแพ้อะ
One hour later.
คือแบบไม่ไม่ใช่แค่วิ่งเฮ้ยซอฟได้
เฮ้ยอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เฮ้ยมาข้างหน้าง่ายกว่าจริงด้วยอะทุกคน เฮ้ยเราว่าขาไปซ้ายขวาง่ายกว่า เอ็ดดี้อยา
เอ็ดดี้ยา
เอ็ดดี้มันเจ็บ เอ็ดดี้ มันเจ็บ เฮ้ยได้แล้ว
เก่งมากซอฟ
อู้ยังเหนื่อยอะทุกคน เอาละค่ะและนี่ก็คือเครื่อง ออกกำลังกายขาค่ะเย้ ซื้อมาเพื่อ เย้เอาละค่ะและนี่ก็คือซื้อมาเพื่อของพวกเราใน อี พี นี้นะคะก็คอมเมนต์บอกซอฟสักหน่อยนะคะว่าทุกคนเนี่ยชอบซื้อมาเพื่อชิ้นไหนใน อี พี นี้ค่ะเฮ้ยส่วนตัวเราว่าเราชอบทุกอันเลยอะเรารู้สึกว่า อี พี นี้เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยอะแต่ถ้าเลือกจริงๆเลือกไม่ได้อะชอบทุกอันเลยเอาว่าทุกคนอะชอบอันไหนก็บอกซอฟหน่อยนะคะถ้าชอบรายการซื้อมาเพื่อนะคะอยากดูซื้อมาเพื่อตอนใหม่ๆ อี พี ต่อๆไปเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะคอมเมนต์บอกซอฟที่ใต้คลิปที่สำคัญเลยค่ะกดติดตาม subscribe YouTube ช่อง softpomzchannel นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปซอฟรีวิวและซื้อมาเพื่อตอนใหม่ๆก่อนใครเลยสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา ย ถ้ายังไม่รีบไปไหนนะคะ แวะดูซื้อมาเพื่อตอนอื่นๆย้อนหลังเนี่ยกดดูได้ที่ด้านนี้เลยค่ะ จากช่อง softpomzchannel หรือแวะดูคอนเทนต์อื่นๆนะคะ สนุกๆจากซอฟเนี่ยก็มีอีกหนึ่งช่องค่ะช่องซอฟปอมนะคะ กดดูได้ที่ตรงนี้เลย ฝากกดติดตามที่ช่องนี้ด้วยนะคะ กดแจ้งเตือนทั้งสองช่องเลยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เสียงเป็นไรอะ <laughs> ขอบคุณค่ะ